ของมูน้องตุ๊กซื้อน้องกิ้งเห็นเองเราทุกคนที่เคยเออพคลิปนั้นน้องตุ๊กตลอดนั่นแหละตอนที่น้องตุ๊กซื้อเหนือเนาะว <c oughs> ันนี้ก็เลยทีพากันเดิน <c oughs> ทางไปที่บ้านเมืองยอง,ยงพายายามพอยามแม่นราไคนหนอตั้งแต่น้องตุ๊กมาน้องตุ๊กกัยังบริไปเมืองยองเลยว <c oughs> ันนี้ก,ก็มีโอกาสดีถึงชวนไปข้างหน้า ก็จะเป็นเหตุกากการค้ามากินปลาแบบนี้ทุกๆปีนาะทุกคนกับเป็นส่วนที่เห็นเอาหนาออกจากหน้าแบบเข่าออกทีมงแบบเข่ากำลังเหลืองนะเอาหนาออกเพื่อเห็นเหนเข่ามันแก่ไววนั่นเองเอนาะทุกคนแก่ละเหลืองเป็นส่วนที่เข่ากำลังคงเซื่อมเขาที่เป็นฟุ้งนี่ก็เป็นเข่าไกลหน่อยเดิน <c oughs> ทุกคนผมมีเข่าปิดหน่อยได้ เอาก็เดินทางไปอันนี้คือเส้นทางระหว่างการเดินทางก็จะมีวิวมูบานแล้วการวิวธรรมศาสตร์ประมาณนี้เด้อทุกคนบานออกตุ๊กออกเงินไปก็คือขึ้นผูลงภูแบบนี้เด้อกะหลายๆย่างเส้นทางนี้เขาก็เสิเวลาอยู่ประมาณเจกเสิงอโมงถึงสะหวัดบานนางกิ้งเนาะก็จะประมาณ30กสิกอหลักเด้อทุกคนสามสิบสามสิบสามสิบห้าหลักประมาณนี้แหละทุกคน จะมีทางแดงแดงแล้วก็มีทางปูย,ย่างบาดดอนแล้วบนะี้แล้วไ<อ>ปกบนล้วน้องหัวค่ะญญาาางญญานการยุคค่ะไปดกันค่ะ ทุกคนเดี่นี่อันนี้หน้าบันดอนเนาะทุกคนเนาะเป็นหน้าเป็นสันทันใดเลยเก็บลงไปเกี่ยเป็นเกีียวแล้วเนาะเขาแบบออกสีเหลืองล่ะแต่ว่ามันยังหมุกแกดีสอบพอดีเป็นเขาห้างโ้โดนนทนทางแถวสิไป <c oughs> <c oughs> อัดซี <c oughs> โอตรหัล ทุกคนเดิยในหนองตุ๊กมหาหวอดบานเมืองยองเหรอเด้อทุกคนกำลังขึ้นเมืองอ่เกง่งอย่ามาแท้กเลยทุกคนอันนี้คือเห็ดลินจื้อเลยคนมัดเอามามัดใบซูคนหนองตุกมหาหวอด เมืองยองละพระบานมูของตุกนี่ไงฮะพระพิฆวันไอชุดมูของตุกเนาะทุกคนเนาะแต่บางฮาจิบอยู่นี่ฮาจิไปอันเฮาจิไปชงหน้าคนเดียทุกคนเลยเขาเอาเขื่องมาไหว้โมกกระนกเอาเดิมมาไหว้เนาะทุกคนเนาะจะพาทุกคนลงไปลู่พุ่น กันลงบกันอยูกันลงลนักย ว่าอวตู้ปรเดี๋ยวไม่มีน้ำลายว้าวตู้เลยวิ่งถ้าตู้นี่จริรถป่ามันแบบถไปทุกคนอันนี้คือวิวบรรยากาศทงหน้าบ้านเมืองยองเด้อสวยมากงามแท้งามว่ามื้อนี้เฮาสิลงไปอันข้างหน้าแต่ว่าเฮาบ่ได้ข้างเด้อ อของกิ้งหันค้างเรียบร้อยแล้วเนาะบรินั่นล่ละบริลลงปัดป่าแหละเพราะว่าเขาค้างแต้เสาแล้วเนาะทุกคนเนาะว,วิบรรยากาศทงนาง,งามงามอันนี้คือเขาใกล้หน่อยเลยทุกคนทงหน้านี่มันเขาใกล้หน่อยหมดเลยเนาะ น,นี่น้องตุ๊กมาหวาดอ่นเมืองย่องเ้วเด้อนี่อันนี้คือวิวถงนาของบานเมืองย่องเนาะทุกคนเนาะเป็นเขาไก่้น่อยเมื่อนี้เฮ้าสิมาอันกินปลาหรือวากินปลาหรือว่ากินปลาข้างหน้านั่นเองเนาทุกคนเป็นการตัดน้ำหน้าการตัดน้ำหน้าที่แบบเขาออกห่วงแล้วทุกคนเขาออห่วงเขาคงแล้วตัดน้ำหน้าเบอรเบอมีน้นำหน้าแล้วเธอเขาแก่เขา มันเหลืองหรอะอันนี้คือเขาใกล้หน่อยเลยทุกคนเมิองเป็นห่วงเดี่วบรรยากาศถงนาน้านองตุ๊กกะหูจักมูผู้นี้มากแล้วกันน้องตุ๊กกะได้มาบานเมืองยองนี่กะหลายเถื่อแล้วเนาะทุกคนก็นเคยพาตัวยอยมาแด้แลละกะพามูมาหลายๆคนนักของเที่ยวบ่อกอียงมาเนาะทุกคนเนาะมาหลายคนแต่เดี๋ยวนี <laughs> ้ อันน้องตุ๊กเอาตังเลแล้วก็มากับมูมาแบบนี้เกือบอันทุกปีแต่บางปีน้องตุกก๊กจะมาสวงทีแบบขาวกำลังมาแบบเพิ่นเอาน้าออกจากนาเนาะป้านี่ก็เป็นป้าที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ในนานี่แหละทุกคนเป็นป้าที่เพิ่นเลี้ยงเพื่อเพอ่นอยาขึ้นเนาะทุกคนเนาะแบบมายุ่งหน้านี่นะ อยู่กลางนานี่เลวลาเขาปุ๊กขา่าด้ามเข่าซะแล้วมันจะจะมีห้าเนอะทุกคน,นเนอะเผิ่นก็นเลยเมื่อก้อนนี่เพิ่นเอาเอางวอาควายหเห็นละเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นจะบริป้อยป้ามันจะมาตามหนามธรรมศาสตร์เนอะป้าขึ้นข้นเองแต่ว่าปัจจุบันนี่คือเออเมเล ปัจจุบันนี้่ิืนกัพัฒนาแบบเออเอาป้ามาปล่อยเซอร์แล้วก็หอเทสก้านแบบเอาหนามออกหน้าสินะแล้วก็ข้างกินป้าตื่นเพราะว่าเมื่อปีของชาวนาก็คือใด้มวนในตื่นอยู่เถือนน่อนึงเราทุกคนเนาะส่วนทีได้เข้าขึ้นเหล้ามันกับบ่เม่งนง่ายเรย เก๊าลเกดูกว่าจะเห็นเขาบังแต่ว่าเสียงสีงยินยู่ทุกทับทุกทับอยู่ไม่เห็นละฟังเสียงอ่ะ ไปสาตัวสีแดงเนาะดีเด้อทุกคนห่วงขาวทุกคนวันนี้เขาเคยมาอคลองแฮปักคิงเนี่อีพอเด้ได้ไลายหอดเทียงหน้าแล้วเนาะทุกคนเนาะ เสียงไปดีเราจะมาตั้งน้ำเนี่วกนี้ปันไตหัวัวปันเบาเออมีตว เขามีบีกคุณอินเขาช่าเรามีาต้อนโ้คเดินจิมร์้าปิงตาทาเรเมื่อสบายดีเดม่ดีแม่รมาทำกระน้ดปิงาเกือบ้าปิงาเราเก็บาไปใส่เบาสวัสดีกทา ทุกคน,นยันี่น้องุกอยูเมืองยองเนาะทุกคนนี่จะให้เบืองบิวบรรยากาศธรรมชาติแต่ว่าเมื่อนี่อ่านฝ้ายักมืดเด้อทุกคนเด้อฝ้ายักมืดอ,อันนี้คือเขาแก่หน่อยเขากาลังตัดนหนํำนาแบบคือเขานี่มันข่มมันมันเหลืองนะทุกคน,นมันแก่ดีคือทุกๆปีผลก็จะตัดนหน่ำนาล้วก็ะเอาปลามาก,กินเนาะ เด oh, ี๋ยวนี้น้องตุ๊กกบมาหวอดอ่านทงนาลเนาะแม่กาลังเห็ดกันเอิบปลาแบบสําเหนอเนะอยู่กลางทงกลาง,งหงนาเลยเนาะธรรมศาตรธรรมศาสตร์บานเฮาเดอ้อมากินเออบปลาหน่อยซอยปลาซิว่ทงนานํานกันเดอ้อพี่มืออีแม่เนาะทุกคนเนาะอันนี้คือแม่ของนางกิ้งมูน้องตุ๊กเดอ้อกาลังเห็ดแต่ว่าเสียงนี่น้องตุ๊กอาจจะในภาคเอาเดอาา้อเพราะว่า เฮามากันหลายคนนะคะพังพิงเราอาจจะยังติเลือกซิดก็เขาเป็นการผ่าเอาถาา้าว่าผู้ใดยากผู้ใดยากเจอหรือสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ปีนากะสมัถติดต่อหาลองตุกได้หรือว่าจะมาสวงหนาวคือสวงอันหนาหนาวนาวีนวน่กระได,ด้รด้ควรแต่อาจจะบริกินปลาเราะจะจะเป็นแบบ อื่นแทนเนาะทุกคนเนาะสัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติดานอื่นแทนแต่วันนี้ก็คือวิธีชีวิตของคนเนาะป่านเมืองย่องหรือว่าคนสำเนอก็จะมีสวงเทศกาลกินปลากินปลา,าติ่นแบบนี้เกือบปลาทุกปีก็จะเป็นสวงบามีเนาะทุกคนอันนี้คือเออปลาหอมๆแซ่บๆพิ่มืออีเมลเลยเนาะทุกคนเนาะก็จะได้พากเสียงเอาเนาะทุกคนแต่ก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัส ลองเนาะน้องตุ๊กเคยพาตัวยอยมาแต่เป็นสวงที่แบบเป็นเอาเขาแล้วเนาะเป็นสวงนานหนาวและ้วกะ็น้องตุ๊กเคยพานักท่องเที่ยวมาอยู่ถ้าผู้ใดอยากมากะขเขาเซิญเดอ้อทุกคนเชิญมาเที่ยวบา้านน้องตุ๊กได้เดี๋ยวจะพาไปเนาะอันนี้กกกำลังสพยายามสอนอนี่พอกลางใส่หน้าไว้เนาะทุกคนเนาะว่าสิได้ป้าโบ อันปลานี่ก็เป็นปลาที่เอาเลี้ยงตอนที่เอาดำนานแ,แล้วค่ะก็เอามาเลี้ยงเราทุกคนเพื่อกำจัดหนาเนิ้หนา้าเนาะเพื่อเราจะบ,บดิบายหนาเสียห้าหน้าหลายเพราะว่าเหดเดียวนี่ทันสมัยขึ้นก็เหตุให้เฮาสะดวกสบายนะเอาบด้บายหน้าหลายก็มีเวลาไปเห็ดแนวอืน่นหาเงานินหาข้ามทางด่านอืน่นเนาะอู้ทุกคนมองนี่ปลาเต็มเลยเดี๋ยวเพิ่นทอกออกใส่กระคูให้น้องตุ๊ก เหนบ่มีแต่ต้นยงเอะมากอย่หัสิปปิงหอมๆปลายนี้นะอ้แซ่บเด้ปลามันเข้ามือปลามันนะทุกคนเข้ามือยังบ่ได้เนาะได้กินปลามันก่อนอืบรรยากาศทุ่งนาปทุกคนนี่ปลาบักหลายปักอนี่อันนี้คือทุ่งนาที่น้องตุ๊กพาน้องโตยมาต่อเ ตอนที่แบบเที่ยวเขาแล้วตัวมาสวงนั้นมาเห็ดปิ่งปลากินอยู่แคมน้ำของเหบักคาักเลยอืมบรรยากาศดีมีแต่ความอบอุ่นเนาะนี่มีอแม่มีมู่อีกหลายๆคนอบอุ่นกันมาทุกครั้งอบอุ่นแต่หากว่าจะไปแนะนำให้เนาะเพราะว่ามีหลายๆายคนกับเขาพวกของน้องริงหลายคนส่วนลายกะ ตอนฮาแป๊บอบอุ่นนี่พากันกินข่าวกินนามกินปิ่งปลายแคมนามแหละทุกคนแคมนามแคมเท่งนาแคมทุกคนเนี่ยนี่กระทึงเวลาทีเขาจะต้องกลับบ้านและเนาะทุกคนเนาะนี่แม่ก็เอาป้าให้แดแล้วก็มีมกป้าพร้อมเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปเมืองสําเหนือบ่าแม่เอาเหอะเอาอันเดียเหอะแต่ว่าบรรยากาศตอนกลับก็บกบคือฝนตกเลยทุกคนฝ่ามืดขึ้มน้อยนึงแต่เวลาทางกลับเนี่ยจะลําบากอยู่เพราะว่าทางมัน่อนข้าหมื่นเนาะทุกคนเนาะตอนเขามากัถือวบ่าโทรหฮดคดเขี่ยวเหลือเกินนี่มู่เกาะปะหอดพูนแล้วทุกคนเด้งเดเดเี๋ยวนียงตุสิหยางไปซับเนาะทุกคนเนาะ กะคือคันมากอีกหกหนากะคือเขาเป็นเกลียวเด้อทุกคนเด้อเป็นเกลียวเป็นตีเขาเขาเมื่อขึ้นเหล่าเนาะกะคือค่ยค่ะคือคำสุภาพิตคำสุภาษิพผืนว่าเขาเมื่อปลามันท่านหละทุกคนเขาเมื่อปลามันค่ะค่ะเป็นคำเบาหนึ่งของแบบคนที่แบบสางขอบรควเมือเนาะทุกคนเนาะเออหาเบาคำนี้มาละกะคิดถอนน้องอูน้องอูกําลังสิแต่งงานทุกคน กัจะเป็นไบว่าเขาเมื่อป้ามันนุน่วนนองตุ๊กหนาะเนี่ยนี่ก็เขาอยู่สโซดๆไปก้นยังบ่มีเชื่อเดอิอทุกคนเด้อถ้ามีมือเดินสิมาแจงพีพีเอซก็กลับแล้วตต่งแต่หูจักมูคนนี้มาก,ก่ะคือดีแฮังในมาบานกับมูนี่ทุกปีเนะทุกคนเนาะมาทุกๆปีเลย ก็คือบรรยากาศนี่เนาะอันนั้นก็คือวิวมูหวานมูหวานจะยุขแคมทางและอันนี้ก็จะเป็นทงนาของสาวบานมึงยองเด้อเรากจหน่อยเมื่อเลยน้ำดีสะดวกสบายเนาะทุกคนเนาะเผิ่นก็มีเลี้ยงปาลาละกัทุกๆปีเพิ่นก็จะเอิ้นคนมากินนํำแบบนี้ทุกปีเนาะเพราะว่าปีหนึ่งมีขังนึงที่จะเอิ้นทุกคนมากินปลานำเนาะทุกคนเนาะ เอินทุกคนแบบคนหูจ้กคนหักแพงมากินปลานำกันปีหนึ่งมีขัางเดียวกะกะถือว่ามีสองข้างเถื่อนึงก็คือข่ากำลังออกห่วงเถื่อที่สองก็คือเถื่อที่สองก็คือก็เถื่อที่สองคือเข่าออกห่วงตัดหน่ำนาแบบบ่าหน่ำเขาแล้วเถื่อเถื่อทำอิดจะแมนสวงเข่ากําลังต่างโอง เราพ่นค้างหนามอกล่ะค้างนำหน้าออกเพื่อข่าตังสูงแล้วเพ us, ่นก็อัดหนามคืนค้างแล้วเพ่นก็อัดหนามคืนแล้วก็เอานามเข่าเอานามเข่าแล้วก็ปล่อยปลาอีกเขาขาว่าปลาหน่อยมันยังมีอยู่ปลาที่แบาเขาปล่อยสวยแบบนี้เคะมันยังมีหลายอยู่มันยังมีหลายอยู่แล้วก็ปล่อยมันเยอะปล่อยมันเยอะแล้วก็ เซที่สองก็จะเป็นส่วนที่เขาเออกห่วงแบบนี้คือตัดนำหน้าทาบอลเนาะตัดนำหน้าทาบานบลให้มีน้ำหล่ะจะให้มันแหงแหงแล,แล้วแล้วก็เข้ากับจะให้เขาเหลืองเขาโงจนได้เกี่ยวคุณหละทุกคนก็คือเป็นเธอสุดท้ายแล้วที่จะได้มาค้างหน้าเอาไหว้ปีหนาเขาจึงมาอีกเนาะทุกคนไปกลับกันเลยจะกับมหาหวัดตะเหนือเลยเด็ดกลัวเด้อ

กูเลยนะ้องไดตั้งมันยปเป็นวยนะเป็นน้องยอมเสอเพือเลยยอมาัจำนวนฝาดินได้ยงตั้งบรรยากาศบรรยากาศถุงหาเย็นๆนะบรรยากาศถุงนา เต๊กเต็กตอกตอกการขนมอีกได้ขนมตกตกันว่เต๊กเตกเบรรยากาศงนายางตนกนเอไกลันาวไปโอได้วู้

ม่ใชไหมกินแหกินหวานความูเลยสบายเบียรอันนี้อยากเป็นเดเฮ็ดเทั้งเงาเดี๋ยวปะาง่างกินจโดเดอกูตัดาให้ได้เล่นไปกันละจะง่ายหายไลวายตายตาย จ้าหล่อจ้าหล่อน้องจีโล่เฮ้ยไล่จีจ้าคนละไปจอดจจอดหรือมาจอดเนี่ยได้ลงนี่ลงจีโร the ่เ so มียวสันนะทุกคนครับจ <c oughs> <the> ีโร่ขันนิมาเดี๋ยวสุดเลยอู้ <laughs> ว้าวยไ่ข้างกลางฟูเหรว้า <laughs> เอ,อจะเอ้าไว้นีอะไรกันเนาะ เขืย่ยเลยเห็นแลนนี้กีกาทางจ้าเฮ็ดมูแลนดาัทางขึ้นมาจ้กนำซำจักมูเ็นแต่เรียนี่กันทางเทพวกแม่บบแบบอีเมเมืมองยอซาอาเดอรเดนนิตุป,ป่ายางหม่กขัวยางปะยางม่เสื้อขาห่อแม่ปโผล่ก็เอามามีเอบได้บ่นี้เอ,อบเออตุป,ป้าได้บ่สุกลอะนะอ่อนเนยนะเอ อนี่เศษเออป้าขะแนป้ามาตวนเนอะตกคะนมไมว่แม่เนาเลยปจักทางชายหเต็นมาตุ้มๆมันๆเปลานังปลาหน่ามันเก้มันซดใสเธอเรียบร้อยแลโ้ผ้าล้างเรียบร้อยเส่าจท้า้เดนอสนา ควาเพียงความมก็พ<ฮ>ุ่งนาาเพี้ยงเพี้ยอยู่หน้ากันเลยล่ะทุกคนท้นเธอละเดอ้อขอตัวไปอาบน้ำฝากพรอกัน,นะทุกคนเนาะส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกะขอลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กด, like, กดแชร์กดติดตามสองสารลาสุดเหนือนเด้อบ๊ายบาย